สวัสดีเด้อจ้า พบกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan มื้อวันฝนตกรินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งอันเสียงฝนตกรินปอแปะปอแปะอยู่ข้างนอก มา อากาศก็กำลังดีค่ะ บ่ฮ้อนบ่หนาว กำลังเหมาะ มาค่ะ กินกาแฟกับเอ้ยเด้อจ้ะเด้อ อยู่เหนือเฮือนเด้อจ้ามื้อนี้ กาแฟดำค่ะ อันเพื่อนๆ ก็สบายดีกันเมิดทุกบ้านทุกคนแม่นบ่คะ คันผู้ใดมีเวลาก็แวะมากินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan ค่ะ อันนี้ก็ทางยุโรปก็น่ะเป็นตอนนั้นเที่ยงแล้วเด้อค่ะนี่ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็เที่ยงแล้วค่ะเนาะ มาเด้อ ได้ยินเสียงอยู่ แฟนเอ้ยเพิ่นอันนั้นค่ะ เพิ่นซ่อมหลอดไฟ มื้อเช้านี้เลยพากันอันกินข้าว กินกาแฟ กินข้าวแล้วก็เลยพากันไปซื้อหลอดไฟ ขับรถไปประมาณสัก 20 นาที เมื่อวานพ่อเอ้ยเพิ่นเข้าครัวแล้วเอ็ดหั้นเอ็ดนี้เนาะค่ะ เอ้า ไฟคือบ่เปิดวะ มันเป็นจุดแล้วค่ะ แฟนเอ้ยก็เลยมาเบิ่ง โอ้ มันเสีย เพราะว่า ก็เลยไปซื้อมา ซื้ออันใหม่ค่ะ กำลังซื้ออยู่ ก็ต้องอันปรับเปลี่ยนกันนิดๆ หน่อยๆ เนาะค่ะเนาะ เพราะแต่ละยุคก็อันโมเดลของหลอดมันก็ต่างกันว่างั้นเถอะ มา มาค่ะ กาแฟดำค่ะ กาแฟดำหอมๆ กับเอ้ย Tutaphafan นะจ๊ะเด้อ มาเด้อ โอ้ย หอมแฮงขนาดเนาะค่ะเนาะ ชื่นใจหลายๆ เด้อจ้า มื้อนี้พันแดด ตื่นเช้ามาพันเป็นแดดออก จักหน่อยพันหลังกินอาหารเช้าพันเป็นมืดๆ ฝนมาลง มันนี่ลงจากได้ ลงก็ได้ 2 ชั่วโมงกว่าๆ แล้วค่ะ เป็นฝนตกริน แดดเหี่ย แล้วเป็นอากาศอันชุ่มชื่นเนาะค่ะเนาะ อากาศชุ่มฉ่ำ กับวันฝนตกรินว่างั้นเถอะ จักมันเอาไปเซาตอนเลยนะคะเด้อ <laughs> บ่ได้ซอยเพิ่นนะคะ เพราะว่าทำเอง ก็มีการตัดดัดแปลงเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ติเนาะค่ะ
De oude. Daar zit het gaatje. Hier, daar.
ถ้าคือแฟนเอ็ดอันซื้อหลอดไฟซื้อเตือนหลอดไฟก็ซื้อเป็นอันใหม่ไปเลยเด้อค่ะ เพราะว่าอันเก่าก็มันเป็นอันนั้นก็ต้องได้โยนทิ้งไปเนาะค่ะเนาะ
Even een boordje in.
ซื้อมาสองหลอดค่ะ เพราะว่าหลอดมันเป็นหลอดไฟยาวนะคะ ก็ต้องมาอันแต่ต้องแฟนเอ้ยต้องมาดัดแปลงเขาอีก เพราะว่าอันเก่ามันก็เป็นอีกโมเดลนึงเนาะค่ะเนาะ ก็จักหน่อยก็แล้วดอกค่ะ แล้วเราเอ้ยจะนำไปเอ็ดกับข้าวอันตอนเที่ยง กับข้าวเที่ยงอันกินว่างั้นนะก็กินง่ายๆค่ะ ขนมปังเนาะค่ะเนาะ อาหารก็มีเยอะอยู่ค่ะ ก็มานั่งกินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเอ้ยก็เมื่อวานไปกินอาหารนั้นมันมีเสื้อเกลือหลายเนาะค่ะเนาะ หน้าบวมหมดเลยค่ะเอ้ยก็นะ ต้องระวังไปหมดค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ได้ พอดีหมู่เพิ่นเอาวันเพิ่นแวะมาเพิ่นคนไทยเนี่ยค่ะเพิ่นอยู่ก็ไกลอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นย่างเพิ่นออกกำลังกายเพิ่นเฮ็ดอาหารไทยเพิ่นก็เลยแวะเอามาเฮอถุงน้อยนึงค่ะบ่ได้เยอะหรอกเพราะเพิ่นรู้จักว่าเอ้ยบ่ค่อยกินนั้นเยอะเนาะค่ะเนาะก็สงสัยก็เลย เมื่อวานนี้ก็เลยมากิน กินเพิ่นตื่นขึ้นมามันเป็นหน้าบวมๆจ้ะค่ะแซ่บเด้อค่ะเพิ่นทำก็แซ่บแต่เฮาก็บ่รู้ว่าเอ้ยก็บ่รู้ว่าอันสงสัยเพิ่นน่ะเสิร์ฟเกลืออันหลายอยู่เอ้ยว่าอ่ะเว้าไปเต็กเด้อค่ะเนาะเพิ่นเอามาให้กินก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะแซ่บก็กินจนหมดค่ะ แต่ว่าอันนี้ผลพลอยที่ว่ามันต้องระวังตัวเองเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาเป็นนั้นโรคส่วนตัวว่างั้นเถอะปะแต่ก็หึกินทีก็แซ่บดีค่ะ แต่ว่าเอ้ยเอ็ดอาหารเอ้ยเพิ่นเฮารู้จักลิมิตเนาะค่ะเฮาซื้อสิเลยจ้ะก็ขอบคุณเพิ่นน่ะค่ะแซ่บอีหลีเพิ่นทำอาหารแซ่บแต่เอ้ยถ้าไปกินซี้ซั้วก็กินบ่ได้ดอกค่ะเดี๋ยวนี้เพราะร่างกายมันเปลี่ยนเลยว่าร่างกายเปลี่ยนแล้วเฮามากินยานำสิค่ะ กินยาการใช้ยาเนาะค่ะเนาะหลายอย่าง เพราะฉะนั้นอาหารการกินก็ต้องระวังไปหมดแล้วค่ะ ถ้าว่าอยากอยู่อันนานๆเนาะค่ะเนาะบ่ให้ตัวเองอันเจ็บป่วย อันนี้แฮ่งไลไซให้ฟังเด้อค่ะเด้อก็เพิ่นก็เอามาแวะเฮอค่ะ แล้วเพิ่นก็ไปต่อเพิ่นบ่เข้าเอ้ยก็ถามว่านะอันดื่มกินตะเลยอยู่ว่าบ่บ่บ่เพิ่นบอกเพิ่นมาผู้เดียวค่ะถ้าเพิ่นออกกำลังกายเพิ่นพอดีผ่านมาเพิ่นก็เลยแวะมาเฮอก็เพิ่นก็ถามคุมื้อล่ะค่ะ แต่ว่าเอ้ยบ่ได้ไปอันย่างเพิ่นเพราะส่วนมากเอ้ยสิไปอันผู้เดียวเอ้ยเนาะค่ะเนาะหรือไม่เอ้ยก็ไปกับแฟนเอ้ยถ้ามื้อหรือแฟนเอ้ยอยู่ เพราะว่ามันเวลามันบ่ตรงกันผู้หนึ่งมีเวลาช่วงหนึ่งอีกผู้หนึ่งมีเวลาช่วงหนึ่งสิเนี่ยค่ะ อุ้ยกินกาแฟก็ ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็หมดไปแล้วอีกถ้วยหนึ่ง
Geschud voor een kaasje.
Ja, te groot.
Nee, maar mijn kleine broer misschien ligt natuurlijk bij Jasper.
โอ้ <laughs>
En degene die het nodig heeft zit hier.
Maar nou is echt te groot. Die, nee, dat niet.
Moet je één kaasje
อ๋ออย่าแฟนเอ้ยว่าอันจออันหู แต่ว่าอันเครื่องอุปกรณ์มันอยู่นำเฮือนหมู่พันที่พันเอ็ดบ้านใหม่ สงสัยมันน่ะยักษ์ใหญ่อยู่หูนี่พันบอก มันก็ แต่ว่าใช้ได้เพราะว่าอ่ะ เอ้ยก็พากินกาแฟหมดถ้วยแล้วเนาะค่ะเนาะยังบ่ได้มีเรื่องเมาท์มอยเด้อค่ะเด้อเพราะมันเป็นอากาศสลึมสลัวอยู่เด้อค่ะตัวผู้เว้านี่ก็เป็นสลึมสลัวคือกัน ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะอันเธอมีเพื่อนๆมีความสุขทุกบ้านทุกคนนะคะเด้อแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะพบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ